พระคุณเจ้าครับ
โอ้อันนี้ก็22
ก็บอกแล้วว่าอย่าเอาหนังสือไปขังคุก เอาไปไว้ในตู้ล็อกไว้นะครับ เสียเงินไปกี่บาทครับ
ก็ดูไปที่บทสี่
80
จะว่ามีปัญหาอะไรนักหนาแท
เอามาใช้เป็นประโยชน์ครับ
้
เสีย
โตโต
เงินไปแล้วเอามาใช้เป็นประโยชน์ เอามาใช้เปิดอ่านแล้วอาจารย์ พูดสอนเน้นย้ำตรงไหนท่านก็ขูดขีดเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้ช่วยความจำ ทำไปเลยของท่านเองนะครับไม่ต้องกลัวสกปรกหรอก นะ
โทรศัพท์รุ่นไหนคะ
ขูดขีดเพื่อ อ้าว
หนูมีอยู่ข้างนึงไม่ได้ใช้
บทที่สี่
แต่มันตัวเล็กกว่านี้นะแต่สีขาว
อยู่ตรงไหนอยู่นั่นแหละ หาดูบทที่สี่
ใจหมดเลย
นะฮะเอาบทที่สี่เป็นหลัก ครับบทที่สี่เป็นหลัก
บอกว่าจะให้จะให้
ครับ การปรับตัวนะครับบทที่สี่เป็นหลักการปรับตัว
โปใช้ดีกว่าถ่ายรูปสวย
Oppo กล้องดีอุ้ย
ครับ คือ
แต่ว่าเอ
มนุษย์เราเนี่ยมัน
เขาถ่ายรูปออกมาเสมือน
ถ้าเป็นกิ้งก่าท่านรู้กิ้งก่าในฤดูแล้งเนาะ
จริง
เวลาเราเห็นตามต้นไม้อะ สีเขียว สักพักมันก็เปลี่ยนสีใหม่เป็นสีไม้ ไอ้สีเขียวเนี่ยมันคือพยายามแต่งตัวให้ตัวเมียเห็นว่าข้าพเจ้าหล่อ นะ ข้าพเจ้าหล่อเต็มที่เลยนะเนี่ยแต่งตัวเพื่อเรียกความสนใจใช่ไหม แต่เพื่อความปลอดภัยมีคนไปมันก็ปรับตัวเป็นสีไม้ เพื่อไม่ให้มองเห็นนะเป็นการปรับตัวที่ดีมากเลยธรรมชาติของมัน อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สัตว์อื่นๆก็เช่นกันนะครับ เช่นปลาตามสระตามห้วย โอ้ยมันว่อน ปลาเยอะ